สวัสดีครับ เรื่องราวของเวทมนต์คาถาเดินทางมาถึงคลิปคาถาหมวด D แล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มที่คาถาแรก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับแอดแล้วก็บ่นหนังด้วยนะครับ Defodio คาถาเซาะร่อง Defodio จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า Defodio ผลของคาถาก็คือ สามารถขุดหรือแกะสลักลงบนวัตถุพื้นผิวต่างๆได้ โดยเฉพาะการแกะสลักลงบนหินหรือเหล็กกล้า ที่ฮอกวอตส์ศาสตราจารย์ฟลิตวิกจะสอนคาถานี้ให้กับนักเรียนปี 6 ขึ้นไปครับ คำว่า Defodio มาจากภาษาละติน แปลว่า ขุด ในปี 1998 เฮอร์ไมโอนี่ แฮร์รี่ แล้วก็รอน ได้ใช้คาถา Defodio ในการระเบิดเพดานด้านล่างของธนาคารกริงกอตเพื่อเปิดทางให้พวกเขาและมังกรได้ขึ้นไปสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านบน ก่อนที่จะบินหลบหนีไป และมีความเป็นไปได้ว่าแฮร์รี่อาจใช้คาถานี้ในการเซาะร่องแผ่นหินป้ายหลุมศพของด็อบบี้ เขาแกะสลักเป็นคำว่านี่คือที่พำนักของด็อบบี้ เอลฟ์ผู้เป็นไท ดิลิตริอัส คาถาสลายตัว ดิลิตริอัส จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่าดิลิตริอัส ผลของคาถาก็คือสามารถกำจัดหลักฐานคาถาที่เคยร่ายมาก่อนโดยไม้กายสิทธิ์นั้น และสามารถต้านคาถาย้อนกลับได้ด้วย ดิลิตริอัส มีความหมายว่าลบออก ที่ฮอกวอตส์นักเรียนปี 5 ขึ้นไปจะได้เรียนคาถาสลายตัว ในชั้นเรียนของศาสตราจารย์ฟลิตวิกครับ ในภาคถ้วยอัคนี หลังจากควิดดิชเวิลด์คัพ บาร์ตี้คราวจูเนียร์ได้ใช้ไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่ที่เขาขโมยมาเสกตรามารขึ้นบนท้องฟ้า เอมอส ดิกกอรีพยายามหาหลักฐานว่าใครเป็นผู้เสก เขาใช้คาถาไพรออินคานตาโตกับไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่เพื่อดูว่าคาถาสุดท้ายที่ใช้คือคาถาอะไร และมันก็เผยให้เห็นว่าคาถานั้นก็คือมอสมอเดรคาถาเสกตรามาร เอมอส ดิกกอรีจึงใช้คาถาดิลิตริอัสสลายตรามารที่พุ่งออกมาจากปลายไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่ เดนซาวกิโอ คำแช่งเสกฟันขยายตัว เดนซาวกิโอ จัดอยู่ในประเภทของคำแช่ง เปล่งเสียงว่าเดนซาวกิโอ ผลของคำแช่งก็คือทำให้ฟันของเหยื่อที่โดนคำแช่งขยายใหญ่โตขึ้นอย่างน่าตกใจ คำว่าเดนซาวกิโอ เป็นภาษาละติน มีความหมายว่าฟันชั้นขยายใหญ่ ในปี 1994 ภาคถ้วยอัคนี เดรโกมัลฟอย พยายามใช้คำแช่งเดนซาวกิโอกับแฮร์รี่ คำแช่งของแต่ละฝ่ายเกิดปะทะกัน ทำให้คำแช่งของเดรโกกระเด็นไปโดนเฮอร์ไมโอนี่ ผลของมันก็คือทำให้ฟันหน้าของเฮอร์ไมโอนี่ที่ปกติก็ใหญ่อยู่แล้ว ขยายใหญ่ขึ้นอย่างน่าตกใจครับ เฮอร์ไมโอนี่ต้องไปที่ห้องพยาบาลเพื่อให้มาดามพลอมฟรีใช้คาถาลดขนาดฟันรักษา ในตอนนั้นเองที่เธอเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ เธอหลอกให้มาดามพอมฟรีเสกคาถาลดขนาดฟันไปเรื่อยๆ จนเธอพอใจกับฟันหน้าที่เล็กลง แถมสวยกว่าฟันเดิมของเธออย่างมากครับ เดพลิโมคาถาแรงลม เดพลิโมจัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่าเดพลิโม ผลของคาถาก็คือ สร้างแรงลมที่มีความรุนแรงออกมา ซึ่งสามารถทำให้คลายสิ่งที่รัดแน่น หรือทำให้วัตถุแข็งมีความอ่อนนุ่มลง หากใช้อย่างถูกวิธีจะสามารถระเบิดวัตถุเพื่อเปิดทางได้ ในปี 1997 ภาคเครื่องรางยมทูต เฮอร์ไมโอนี่ใช้คาถาเดพลิโมกับพื้นห้องนั่งเล่นที่บ้านของลูน่าเลิฟกูด เธอสร้างแรงลมระเบิดพื้นห้องเป็นรูโหว่และพาเพื่อนๆหายตัวเพื่อหลบหนีจากกลุ่มผู้เสพความตายได้อย่างหวุดหวิด ดีพาวโซคาถาขับไล่หรือคาถาส่งของ ดีพาวโซจัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่าดีพาวโซ ผลของคาถาก็คือ หากชี้ไม้กายสิทธิ์ไปฝั่งตรงข้ามและร่ายคาถา คนที่โดนคาถาจะกระเด็นถอยหลังออกไปในอากาศ เหมือนถูกผลักด้วยมือไปในทิศทางที่กำหนด ดีพาวโซให้ผลลัพธ์ตรงข้ามกับคาถาเรียกของ คำว่าดีพาวโซมาจากภาษาละติน แปลว่า ผลักออกไป ส่งออกไป ในปี 1994 ในภาคถ้วยอัคนี นักเรียนปี 4 ขึ้นไปถึงจะได้เรียนคาถานี้ครับ ศาสตราจารย์ฟลิตวิกกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น หากมีวัตถุต่างๆ ลอยข้ามห้องอยู่ตลอดเวลา เขาจึงให้นักเรียนใช้หมอนเพื่อฝึกคาถา มันเป็นวิธีที่เหมือนจะได้ผลกับนักเรียนทุกคน ยกเว้นเนวิลลองบัตทอมครับ เนวิลเสกคาถานี้พลาดตลอด แทนที่เขาจะเสกคาถาโดนหมอน เขาดันเสกคาถาโดนตัวศาสตราจารย์ฟลิตวิกให้ลอยข้ามห้องไปแทน และในปี 1998 มีความเป็นไปได้ว่าคาถาดีพอโซอาจเคยถูกใช้อยู่หลายครั้งในสงครามฮอกวอตส์ เดเซนโด คาถาเดเซนโดจัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่าเดเซนโด ผลของคาถาก็คือทำให้วัตถุหลุดร่วงลงมาด้วยแรงกระชาก คำว่าเดเซนโดมาจากภาษาละติน แปลว่าฉันลงมา ในปี 1997 รอนใช้คาถานี้เพื่อเปิดช่องห้องใต้หลังคา ให้แฮร์รี่เห็นว่ามีผีกูลที่ใส่ชุดนอนของรอนอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนการปลอมตัวและออกตามล่าฮอครักซ์ ในปี 1998 แคลปเคยใช้คาถานี้ในห้องต้องประสงค์ เขาเสกให้กองภูเขาวัตถุโบราณและข้าวของต่างๆ พังคลืนลงมาบนทางเดินเพื่อหวังที่จะทำร้ายรอน แต่แฮร์รี่ช่วยรอนไว้ได้ทันด้วยคาถาไฟไนท์วัตถุต่างๆจึงกลับไปตั้งตรงเหมือนเดิม ในเหตุการณ์เดียวกันครับ แฮร์รี่ก็ได้ใช้คาถาเดเซนโดเพื่อพังข้าวของต่างๆ กันพวกเขาจากคำสาปไฟนรกของแคลป Desk into Pig คาถาเสกโต๊ะเป็นหมู คาถาเสกโต๊ะเป็นหมูจัดอยู่ในประเภทของเวทมนต์แปลงร่าง ไม่มีคำร่ายที่ชัดเจนครับ ผลของคาถาก็คือทำให้โต๊ะกลายเป็นหมูได้ภายในพริบตา ในปี 1991 ภาคศิลาอาถรรพ์ชั่วโมงวิชาแปลงร่าง ศาสตราจารย์มักกอนนากัลได้เสกโต๊ะตัวหนึ่งให้กลายเป็นหมู และเสกกลับอีกหนให้เหมือนเดิม ทำให้นักเรียนหลายคนประทับใจ และอดใจรอที่จะเริ่มเรียนแทบไม่ไหว ดิฟฟินโด คาถาตัด ดิฟฟินโด จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า ดิฟฟินโด ผลของคาถาก็คือใช้เพื่อตัดหรือฉีกวัตถุ หากใช้อย่างไม่ถูกต้อง หรือใช้ด้วยจุดประสงค์มุ่งร้าย คนที่โดนคาถาอาจได้รับบาดเจ็บจนถึงแก่ชีวิตได้ ในหนังสือและภาพยนตร์ คาถาดิฟฟินโดถูกใช้อยู่หลายครั้งครับ ยกตัวอย่างเช่น ในภาคถ้วยอัคนี แฮร์รี่ใช้คาถาดิฟฟินโดฉีกกระเป๋าเป้ของเซดริกดิกอรีทำให้ข้าวของร่วงลงพื้น ก่อนที่แฮร์รี่จะมีจังหวะเดินเข้าไปคุยเรื่องภารกิจแรกกับเซดริกได้ตามลำพัง นอกจากนั้นในภาพยนตร์แฮร์รี่ก็เคยใช้คาถาดิฟฟินโดอยู่หลายครั้งครับ อย่างเช่นตอนที่เขาทำให้น้ำแข็งแตกออก เพื่อเปิดทางให้เขาดำน้ำลงไปหยิบดาบกริฟฟินดอร์
ดิฟฟินโด
และอีกครั้งตอนที่เขาพยายามใช้เพื่อทำลายฮอครักซ์
ดิเฟนโด
รอนก็เคยใช้คาถาดิฟฟินโดด้วยนะครับ เขาพยายามใช้เพื่อตัดลูกไม้และเลาะระบายที่คอและข้อมือของชุดออกงานเต้นรำ เขาพยายามทำให้มันดูดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ฝีมือการใช้คาถาของรอนยังไม่เนี้ยพอ จนทำให้ตรงขอบลุ่ยดูไม่ได้เลยครับ
ฆ่าฉันทีแฮร์รี่
เลิกจับสักที
ดิมินูเอนโด คาถาหดตัว ดิมินูเอนโด จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า ดิมินูเอนโด ผลของคาถาก็คือทำให้วัตถุที่โดนคาถาหดเล็กลง คาถานี้ไม่มีในหนังสือนะครับ มันถูกสร้างขึ้นสำหรับภาพยนตร์ภาคภาคีนกฟีนิกซ์เท่านั้น ไนเจลใช้คาถานี้เพื่อลดขนาดของผู้เสพความตายจำลองในการฝึกซ้อมคาถาของกองทัพดัมเบิลดอร์
Diminuendo.
ดิเซนดิอุม คาถาเปิดทางลับ ดิเซนดิอุม จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า ดิเซนดิอุม ผลของคาถาก็คือสามารถเปิดทางลับ ข้อความลับ หรือเวทมนต์ลับ คาถานี้ถูกใช้อยู่หลายครั้ง ทั้งในหนังสือและภาพยนตร์ครับ ในปี 1993 ภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน แฮร์รี่ใช้คาถาดิสเซนดิอุมเพื่อเปิดทางลับที่อยู่หลังรูปปั้นแม่มดตาเดียว มันเป็นทางลับที่จะมุ่งตรงไปยังหมู่บ้านฮอกมีด แน่นอนครับว่าถ้าแฮร์รี่เคยใช้คาถานี้ เฟร็ดกับจอร์จก็ต้องเคยใช้คาถานี้เช่นกัน เพราะทั้งคู่เป็นคนบอกเส้นทางลับนี้กับแฮร์รี่เอง
เราขอแนะนำทางนี้ที่ผ่านรูปปั้นยายแก่ตาเดียว มันจะพานายไปที่ฮานิดุกเซล่า
ในปี 1997 แฮร์รี่ได้ใช้คาถานี้อีกครั้ง เขาพยายามใช้คาถานี้เพื่อเปิดล็อกเก็ตของซาลาซาซิลิทิริน ซึ่งเป็นฮอครักซ์ แต่คาถาไม่ได้ผลครับ
ดิเซนดิอุม
Disillusionment Charm คาถาพรางตา Disillusionment Charm จัดอยู่ในประเภทของคาถาไม่มีคำร่ายที่ชัดเจนครับ ผลของคาถาก็คือทำให้ตัวเองหรือบุคคลอื่นถูกพรางตาจนกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมรอบๆตัว มันไม่ใช่การหายตัวนะครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็เหมือนกับกิ้งก่าเปลี่ยนสีนั่นเอง มีหลายคนเคยใช้คาถาพรางตาครับ ยกตัวอย่างเช่น อัลบัส ดัมเบิลดอร์เคยใช้คาถาพรางตาตอนที่แฮร์รี่ใช้ผ้าคลุมล่องหนแอบมาดูพ่อแม่เขาในกระจกเงาแห่งแอริเซต
มาอีกแล้วเหรอแฮร์รี่
อาลัสเตอร์ มูดี้เคยใช้คาถานี้ในเหตุการณ์พาตัวแฮร์รี่ไปบ้านเลขที่ 12 กลิโมเพลส เขาเคาะไม้กายสิทธิ์ไปที่กระหม่อมของแฮร์รี่ แฮร์รี่รู้สึกเย็นเหมือนกับว่าร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ หลังจากนั้นร่างกายของเขาก็ถูกพรางตา โวลเดอมอร์เคยใช้คาถาพรางตาเพื่อเข้ามาในฮอกวอตส์และทำลายสุสานสีขาวของดัมเบิลดอร์ นอกจากนั้นคาถาพรางตายังเป็นคาถาสำคัญที่เฮอร์ไมโอนี่ใช้ในการพรางตาพวกเขาระหว่างหลบหนีจากพวกนักต้อนและออกตามล่าฮอครักซ์ ดราคอนนิฟอร์ส คาถาดราคอนนิฟอร์สจัดอยู่ในประเภทของเวทมนต์แปลงร่าง เปล่งเสียงว่าดราคอนนิฟอร์ส ผลของคาถาก็คือทำให้วัตถุกลายเป็นมังกรขนาดเล็ก ที่ฮอกวอตส์คาถานี้จะสอนให้กับนักเรียนปี 3 ขึ้นไปเท่านั้น เฮอร์ไมโอนี่เป็นหนึ่งในนักเรียนที่เชี่ยวชาญคาถานี้อย่างมากครับ ในภาพยนตร์ภาคถ้วยอัคนีมีความเป็นไปได้ว่าคาถาดราคอนนิฟอร์สถูกใช้ในการสร้างมังกรตัวจิ๋วเพื่อให้ตัวแทนทั้ง 4 ได้เลือกมังกรคู่ปรับในภารกิจแรกของการประลองเวทไตรภาคี
พันธุ์ฮังการีหางหนาม
Drought Charm คาถาน้ำแล้ง คาถาน้ำแล้งจัดอยู่ในประเภทของคาถาไม่มีคำร่ายที่ชัดเจนครับ ผลของคาถาก็คือทำให้แหล่งน้ำขนาดเล็กเหือดแห้ง ใช้ได้กับบ่อน้ำและแอ่งน้ำขนาดเล็กเท่านั้น ในปี 1994 รอนพยายามค้นคว้าข้อมูลช่วยแฮร์รี่สำหรับภารกิจที่ 2 เขาบอกกับแฮร์รี่ว่า มีทางเดียวที่ใกล้เคียงที่สุด นั่นก็คือการใช้คาถาน้ำแล้ง แต่ท้ายที่สุดครับ เขาก็คิดว่าคงไม่ได้ผลแน่ๆ เพราะอานุภาพของคาถาน้ำแล้งไม่ได้มีพลังมากพอที่จะทำให้ทะเลสาบแห้งได้ และคาถาสุดท้ายครับ ดูโร คาถาแข็งตัว ดูโร จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่าดูโร ผลของคาถาก็คือทำให้วัตถุทุกประเภทที่โดนคาถาแข็งตัวกลายเป็นหิน คำว่าดูโร เป็นภาษาละติน มีความหมายว่าฉันแข็ง ฉันแข็งทื่อ ในปี 1998 ช่วงสงครามฮอกวอตส์ เฮอร์ไมโอนี่ใช้คาถานี้เสกให้ผ้าม่านแข็งเป็นหิน และทำให้ผู้เสพความตายที่กำลังไล่ล่าพวกเขาชนเข้ากับผ้าม่านหินอย่างจัง และนี่ก็คือทั้งหมดของเวทมนต์คาถาหมวด D ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด แล้วก็บ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ